กะปูนี่ มันแล้วจ้ะ แซ่บแล้ว สวัสดีค่ะ มาพ้อกันแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินแบบบ้านๆ มาจ้ะ มื้อนี้พากินอ่อมหอยเนาะจ้ะ อ่อมหอยเหล็กจาน หอยเหล็กจานจ้ะ มื้อนั้นแกงไปแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้เอามาอ่อม หอมๆ เนาะจ้ะ หอยนี่นะหวานพร้อม ผักกับก็มีจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่เนาะ บ่ได้วางไว้นี่ หมากแข้งเนาะจ้ะ หมากหน่อไม้ก็มี หมากแตงก็มีจ้ะ หลายอย่างหลายแนว มาเด้อจ้ะ มื้อนี้กินยามแลงๆ เนาะจ้ะ คืออยากเอียง กินบรรยากาศยามแลงจ้ะ ฟังเสียงนกเสียงเขียดเนาะ มาค่ำจ้ะมื้อนี้ ติบข้าวกะฮ้อนๆ แล้วจ้ะ นึ่งมา อันนี้กะแกงใหม่ๆ เลยจ้ะ มาเด้อจ้ะบัดนี้ ขอซดก่อนเด้อคำแรก น้ำนะ อุตัวคัก แกงใส่กะปูจ้ะ หมากอึพร้อม ตัวใหญ่ๆ มันแล้วจ้ะ ยามนี้เริ่มมันแล้ว อันนี้ตัวผู้ บ่ออก น้ำเพิ่นหวานๆ จ้ะ ใส่หอยจูบพร้อม อ่อมใส่ใบหยังเกาะ ออกแล้ว แซ่บอีหลี อ่อมใส่ใบผักอีเลิศ เข้ากันแฮง ใส่หมากอึก็แซ่บเด้อจ้ะ ใส่กะปูพร้อม แซ่บ ครึ้มฝนจ้ะมื้อนี้ กับมันอยากค่ำแน่แล้ว นกกระจอก หลายเดียว บางหน่วยก็บ่ออก กับปูจ้ะ มันๆ แซ่บแซ่บ เผ็ดหลายแฮงจ้ะ แกงเบิดเลย มันสิมีความหอมเด้อจ้ะ หอยเหล็กจานนี่ หอมกว่าหอยจูบ หอมแล้วก็หวานนำ มะอึ พี่น้องท่านใดยังบ่เคยกินเนาะจ้ะ แกงอันหอยจำอึ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอีหลี จูบเอาแล้วจ้ะ ไม้จิ้มก็บ่ได้เอามา ลืม มากินอยู่นาจ้ะมื้อนี้ บรรยากาศภูเขาคือเก่า บรรยากาศหลังฝนก็ว่าได้จ้ะ ฝนหากะเซา แล้วก็มา เฮ้ย น้ำอยู่พี้เบิด แกงใส่หอยขมจ้ะ มันบ่ออกต้องจุบตูดพร้อม จุบดากพร้อมจ้ะ ถ้าบ่ออก ออกยาก แต่ว่าก็แซ่บ ดูดก้นก่อนก็ได้จ้ะ หรือว่าดูดหัว ถ้าบ่ออกก็มาดูดก้น แซ่บ หอมอันผักอีเลิศแฮงๆ จ้ะ ลืมกินฮอดผัก กะปูนี่ มันแล้วจ้ะ แซ่บแล้ว เกือบสำลัก ตัดยาวแล้วก็บ่ออกจ้ะ เสียงดังกะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ จูบหอยเนาะ บ่ได้เอาไม้มา ตัวสั่นๆ นี่ออกอยู่จ้ะ หอม ติดใจจ้ะ กินแล้วกะ มีไข่พร้อม หวาน โอ้ย มันคัก โอ้ แซ่บ บางตัวก็ออก รอบที่แรกอันแกงใส่หน่อไม้เนาะจ้ะ แซ่บคือกัน รอบนี้อันอ่อมลองเบิ่งจ้ะ อันเอามาอ่อมนี่ก็กินเทื่อแรกจ้ะ ปกติก็เคยกินแต่แกงใส่หน่อไม้ แซ่บคือกันจ้ะ กินไปโทรศัพท์ก็เด้งออกจ้ะ ฝนหยิบแล้ว ใส่ผักขะแยงนำ หอมๆ แนวกินอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ แซ่บ เสียงนกฮ้องแล้วจ้ะ ค่ำแล้ว มาค่ำมาเนี่ย ฝนก็ตกแน่ ครึ้มฝน หยิบเลยได้จ้ะ ตอนนี้กำลังกินอยู่นี่ หยิบมาละ ต้องใช้มือซอย แซ่บ เทื่อหน้าต้องตัดสั้นกว่านี้จ้ะ แกงมาเต็มหม้อเลยจ้ะมื้อนี้ ถึงว่าหัวบ่ออก แต่ว่าน้ำเพิ่นออกมาน่ะแซ่บๆ จ้ะ หอมคัก กินไปกินไปก็แซ่บไปหน้าจ้ะ ฝนกะหนิบ ไปกินต่ออยู่เฮือนจ้ะ แซ่บ จ้ะ สำหรับมื้อนี้นะจ๊ะ ถ้าไผมักคลิปนี้นะจ๊ะ แกงอันหอยเหล็กจานจ้ะ อ่อมหอยเหล็กจานเนาะ ใส่อันกะปูพร้อม ใส่หมากอึนำ จั่งใดก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มื้อนี้ก็พามากินบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ